พูดง่ายๆ ฟังง่ายๆกับตั้มโตโยต้าจอมบึงวันนี้นะครับ ตั้มพาเพื่อนๆพี่ๆมาดูมาเทียบ รถ New Yaris สองพันยี่สิบสาม นะครับ ที่เพิ่งเปิดตัวกันไป ด้วยหน้าตาแล้วก็โฉมที่อาจจะเป็นแค่ Minor Change นะครับ เลยกลายเป็นยังไม่มีเรื่องของการปรับเปลี่ยนแบบ Full Option นะครับ หรือการ Full Model Change นะครับ ตัวนี้ ก็จะเป็นเรื่องของ การแต่งหน้าทาปากในบางส่วนนะครับ ปรับเปลี่ยนในบางเรื่องก็ตามพามาเดินดูเดินชมวันนี้ก็จะมาเทียบสองเกรดรุ่นนะครับ ก็จะเป็นเกรดรุ่นตัว Smart นะครับ สีขาวมุก และตัวพรีเมียม สีขาวมุกเช่นกันครับ แต่เป็นหลังคาดำ นะครับสองเกรดรุ่น ก็เดี๋ยวมาเริ่มต้นในส่วนของตัว Smart นะครับ Smart ตัว นี้ก็สีขาวมุก ราคาก็จะอยู่ที่ หกแสนสองหมื่น กับ หกพัน บาท นะครับ ก็มีขาวมุกแล้วก็ สีส้มที่เป็นสีใหม่ แล้วก็สีเทานม อืม ซึ่งยังไม่เห็นตัวรถเหมือนกันนะครับ ตัวจริง เดี๋ยวรอดู นะครับ ถ้ารถลงรถมีรถแล้วเดี๋ยวตั้มจะพาเพื่อนๆมาดูอีกทีหนึ่ง นะครับ สองตัวนี้นะครับ แพลตฟอร์มเป็นแพลตฟอร์มเดียวกัน แต่แตกต่างกันเรื่องของฟังก์ชันนะครับ ตัว Smart กับตัวพรีเมียม นะครับ ตัวนี้เป็นพรีเมียมหลังคาดำพรีเมียมตัวที่เป็นหลังคาปกติ สีขาวปกติสีล้วนก็มีนะครับ นี่แล้วแต่สั่งนะครับ Yaris มีให้ เพื่อนๆพี่ๆเลือกสั่งกันเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวเชียว ก็เดี๋ยวจะพามาเดินดูความแตกต่างของเขากันก่อนนะครับ เริ่มต้นตั้งแต่ด้านหน้านะครับ เหมือนกันเลย หน้าตาเขาจะคล้ายกันเลย เป็นไฟ แอล อี ดี นะคล้ายกัน แต่จะต่างกันตรงเรื่องของฟังก์ชันนะครับ ตัว Smart เนี่ยก็คือจะ ยังไม่มีในส่วนของกล้องนะครับ กล้องหน้ารถหรือ สามร้อยหกสิบ องศานั่นเองนะครับ จากด้านหน้า แล้วด้านหน้าของตัว Smart ก็จะไม่ใช่โลโก้แก้วด้วย ตัวนี้เป็นพรีเมียมนะครับ ตัวนี้ ยังไม่มีไฟตัดหมอกมาทั้งคู่นะครับ จากโรงงานนะครับ สิ่งที่แตกต่างกันระหว่างตัว Smart และก็ขยับมาเป็นตัวพรีเมียมเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของฟังก์ชัน นะครับ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา นะครับ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาในตัวพรีเมียมนะครับ ในตัว Smart ยังไม่มี นะครับ ในตัว Smart ยังไม่มีตัวกล้อง สามร้อยหกสิบ องศามานะครับ อย่างอื่นก็จะมีความใกล้เคียงกันคล้ายกันค่อนข้างจะเยอะนะครับ ตัวนี้ ด้านท้ายนะครับ ตัวนี้เป็นหลังคาดำนะครับ ก็เลยดูเป็นตัด two-tone อีกตัวหนึ่งเป็นตัวสีขาวล้วนนะครับ จะดู แตกต่างกันนิดนึง เห็นไหมครับ แพลตฟอร์มด้านหลังเขาก็จะเหมือนกัน ไม่ได้แตกต่างกัน มีครีบฉลามตั้งแต่ตัวตัวเริ่มต้น นะครับ ตั้งแต่ตัวสปอร์ตขึ้นมาเลย นะครับ ล้อแม็กก็เป็นล้อแม็กเดียวกันเลย สไตล์เดียวกันนะครับ หน้าดิสหลังดัม ยางขอบ สิบห้า นะครับ ลายเดียวกัน ทุกเกรดรุ่นจะเป็นล้อแม็กเดียวกันหมดเลย อย่างที่ต่างอย่างที่บอกแล้วก็คือความสวยงามแล้วก็ฟังก์ชันที่ ในรุ่นบางรุ่นไม่มี นะครับอ่ะพอมาดูภายในกันนิดนึงนะครับ มาดูภายในในส่วนของตัวที่เป็น ในส่วนของ smart กันนะครับ มาดูภายในที่เป็น smart กัน นะครับ อ่า เริ่มต้นที่ smart กัน Entry แล้วนะครับ เป็น Push Start Smart Entry นะครับ เป็น Keyless นั่นเองนะครับ ในเรื่องของการเปิดปิดประตู เบาะหนังเป็นสีดำนะครับ ตัว smart จะเป็นเบาะหนัง ตะเข็บ ขาว นะครับ ตะเข็บขาว เบาะหนังตะเข็บขาว เป็น push start นะครับ พวงมาลัย multifunction หน้าจอ แปด นิ้ว แอร์เป็นดิจิตอลแล้วนะครับ เบรกมือยังเป็นเบรกมือธรรมดาอยู่นะครับ เกียร์ ซี วี ที นะครับ เกจไทร หลัง เบาะหนังเหมือนเดิมนะครับ เดินได้ด้วยตะเข็บสีขาวนะมี ยู เอส บี สองตำแหน่ง ด้านหลัง มีตัวปิด นะครับบดบังสายตานะ แล้วก็ห้องเก็บสัมภาระไอตัว smart ก็จะเป็นเบาะ พับเก็บสองช่วงนะครับ ก็ยังเดิมๆอยู่ ไม่ได้อะไรแตกต่างมาก ดูในส่วนของตัวที่เป็น พรีเมียมกันบ้าง เราจอดคู่กันเลยเปรียบเทียบกันเลย มาดูภายในตัวพรีเมียมกันบ้าง นี่ครับจุดแตกต่างกันก็จะเริ่มมีเป็นเบาะหนังเหมือนกัน แต่เดินด้ายตะเข็บสี
สีน้ำตาลอ่อนนะครับ เดินด้ายคาดกลางด้วยตัวสี น้ำตาลนะครับอ่อนซึ่งแยกแตกต่างจากตัว Smart เลย Smart จะเป็นการเดินด้าย ด้วยสีเทาคาดกลางสีเทานะครับ แยกชัดเจนครับ ภายในก็แอร์ก็เป็นออโต้แล้วนะครับ หน้าจอเครื่องเสียงก็หน้าจอเป็น เก้า นิ้วตั้งแต่ตัวพรีเมียมและพรีเมียม S ลำโพง หก ตำแหน่งนะครับ กระจกมองข้างปรับด้วยไฟฟ้าพร้อมพับเก็บด้วยไฟฟ้านะครับ
ของตามก็จะเป็นลักษณะของการพาเดินพาดูพาชม
ครับก็นี้ก็เป็นในส่วนของภายในตัว Smart นะครับ ซึ่งมีการเดินด้ายสีเทา นะครับ และคาดกลางเป็นออกเทากำมะหยี่นะครับ ซึ่งจะแตกต่างกันกับตัวที่เป็นพรีเมียม
อยู่ในบางส่วนนะครับ ถือว่าไม่เยอะนะครับทำให้มีข้อเปรียบข้อเทียบในส่วนของการ นะครับ การตัดสินใจเรื่องของความสวยงามนะครับ ต่างๆ ถือว่าโอเคครับ สวย สำหรับลูกค้าที่ชอบในส่วนของตัวรถที่เป็นฮาร์ดแบ็กนะครับ ห้าประตู Yaris นะครับ สองพันยี่สิบสาม ก็มีรุ่น มีเกรดหลากหลายให้เราได้เลือก ก็ชอบ แบบไหนรุ่นไหนก็บอกตามได้เลย แคมเปญเราก็ค่อนข้างหลากหลาย นะครับ ดาวไม่ดาว ค่างวด หกพัน เจ็ดพัน แปดพัน ก็แจ้งมานะครับ โทรมาพูดโทรมาคุยกัน ตั้มเน้นโทรนะครับ เน้นโทรสำหรับข้อความตั้มยังไม่สามารถที่จะไปไล่ตอบในส่วนของข้อความได้ ต้องขออภัยจริงๆ นะครับ เรายังไม่มีแอดมินกลางนะครับ ในส่วนของการตอบข้อความสนใจก็ โทรมาได้เลยนะครับ เบอร์อยู่ในเพจแล้วเรียบร้อย มาให้ตั้มดูแลได้เลยสำหรับคลิปวันนี้ก็ในส่วนของการเปรียบเทียบ เรื่องของรุ่น รถ New Yaris นะตั้มฝากไว้เพื่อนๆพี่ๆไว้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตามกดไลค์กดแชร์ให้ตั้มด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ